สวัสดีครับ สกายเทคชอป Presentation ขอนำเสนอ เรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องวิเคราะห์รถยนต์ โอ บี ดี ทู หรือเครื่องสแกนรถยนต์นะครับ นะครับ เรามาดูเครื่องสแกนกันนะครับ เครื่องสแกน โอ บี ดี ทู หรือเครื่องวิเคราะห์ปัญหารถยนต์เนี่ยนะครับ จะมี การแบ่งอยู่เป็น สาม รูปแบบด้วยกันนะครับ ในรูปแบบที่หนึ่งก็คือเครื่องสแกนที่แบ่งตามระบบปฏิบัติการ นะครับ ก็คือ มีอยู่สองประเภทนะครับ คือเครื่องสแกนที่ใช้ร่วมกับคอมพิวเตอร์หรือ Android นะ ตรงนี้ก็คือต้องใช้พื้นฐานระบบปฏิบัติการจาก ตัวอุปกรณ์อื่น อย่างเช่นคอมพิวเตอร์ นะครับ ที่เห็นกันหลักๆก็คือเครื่องสแกนที่อยู่ในกลุ่มที่เจ็ดนะครับ ในเว็บไซต์ของเรา นะครับ เราจะให้ดูเว็บไซต์ตรงนี้นะครับ จะมีเครื่องสแกนที่อยู่ในกลุ่มที่เจ็ด คือเครื่องสแกนแบบโปรหรือแบบเจาะลึกยี่ห้อต่างๆ ซึ่งส่วนมากนะครับ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์จะ ต้องใช้ผ่านคอมพิวเตอร์ นะครับ นะอย่างเช่นตัว จี เอ็ม เอ็ม ดี ไอ ตัวนี้ก็ต้องใช้ผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ ตัว ไอ ที สาม นะครับ Toyota Tester ตัวใหม่นะครับ ก็ต้องใช้ผ่านคอมพิวเตอร์เช่นเดียวกันนะครับ นะครับ หรือตัวของที่ใช้วิเคราะห์รถเบนซ์นะครับ Star Diagnostic ก็ต้องผ่านคอมพิวเตอร์เช่นกันนะครับ ก็จะมีบางตัวเท่านั้นที่ เป็นประเภท Standalone เลย อย่างเช่น ไอ ที ทู หรือตัว จี เอ็ม Tech ทู นะครับ ก็ จะใช้จากตัวมันเองเลยนะครับ มีระบบปฏิบัติการอยู่ภายในนะครับ เปิดเครื่องใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะมีเป็นส่วนน้อยนะครับ นะฮะ ตรงนี้ก็คือใน ในกลุ่มในส่วนที่หนึ่งตรงนี้นะครับ ส่วนตัวที่สองตัวนี้ก็คือเครื่องสแกนแบบ Handheld เมื่อสักครู่นี้นะครับไอตัว จี เอ็ม Tech ทู ที่เราให้ดูนะครับ ตัวนั้นก็คือเป็นเครื่องสแกนที่ เขาเรียกว่า Handheld นะครับ ถือไปแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ ก็อย่างเช่นนะครับในกลุ่ม ที่หนึ่งนะครับของเรา นะครับในเว็บไซต์ก็จะโชว์ในกลุ่มที่หนึ่งนะครับ อย่างเช่นตัว Launch เอ็กซ์ สี่สามหนึ่ง ตัว V นะครับ หรือตัวในกลุ่มที่สามก็จะเป็นตัว Mini Solo Mini สี่สามหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ เขาเรียกว่า Handheld ก็คือหยิบออกมาเสียบเข้าไปในรถก็ใช้ได้เลยนะครับ ส่วนตัว เขาเองจะมีแบตเตอรี่หรือไม่นั้นก็แล้วแต่การออกแบบมานะครับ อย่างเช่นตัวนี้ไม่ต้องมีแบตเตอรี่นะครับ จะใช้ไฟจากตัวรถยนต์นะครับ อันนี้คือ Mini Solo นะครับ ตัวนี้จะเป็น Mini สี่สามหนึ่งนะครับสองตัวนี้เป็นตัวพื้นฐานที่ใช้งานง่ายๆนะครับ ส่วนในตัว เอ็กซ์ สี่สามหนึ่ง วี ตัวนี้ฮะตัวเขามีเป็นระบบปฏิบัติการโดยใช้ Android นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมือนคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นต้องมีแบต เพื่อที่จะทำให้ระบบระบบปฏิบัติการนะครับทำงานได้ในเบื้องต้นนะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของรูปแบบที่หนึ่ง เครื่องสแกนแบ่งตามระบบปฏิบัติการนะครับ ตรงนี้นะครับ ในรูปแบบที่สองนะครับ ก็คือเครื่องสแกนแบ่งตามประเภทของรถนะครับ นะฮะ ประเภทของรถก็คือเราอาจจะแบ่งเป็น เครื่องสแกนรถเล็กนะครับ รถเล็กก็คือรถเก๋งรถปิกอัพนะเราจะเรียกว่ารถเล็กกันนะครับ ใช้ระบบไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ เครื่องสแกนเหล่านี้ก็ได้แก่ตัว Mini Solo หรือ Mini สี่สามหนึ่ง ที่เราพูดถึงเมื่อกี้นะครับ จริงๆก็มีอยู่ในส่วนของกลุ่มที่สามนะครับ จะใช้ได้อยู่หลายตัวด้วยกันนะครับนะฮะเดี๋ยวเราให้ดูตรงนี้นะครับ ในส่วนของกลุ่มที่สามตรงนี้นะครับ เครื่องสแกนสี่ระบบหรือทุกระบบตัวนี้ก็ ส่วนใหญ่นะครับ ก็จะใช้กับรถเล็กได้ดี นะครับ แล้วก็ตัว ราคาเครื่องเองก็ไม่สูงไม่สูงมากนะครับ อยู่ในระดับที่จับต้องได้นะครับ แล้วก็ เหมาะสมกับการใช้งานในอู่ซ่อมรถยนต์ทั่วไปนะครับ หรืออู่มาตรฐานนะครับ ที่เน้นงานเร็วๆนะครับ ก็ใช้ตัวพวกนี้ได้นะครับ อยู่ในกลุ่มที่สามนะครับ นะครับ ข้อที่สองนะครับก็คือเครื่องสแกนรถใหญ่ รถใหญ่ในที่นี้ก็คืออย่างเช่นรถหกล้อสิบล้อ รถหัวลากนะครับ ที่ใช้ระบบไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ เครื่องสแกนเหล่านี้ก็จะอยู่ในกลุ่มที่สอง นะครับ ก็อย่างเช่น เอ็กซ์ สี่สามหนึ่ง จี ดี เอส นะครับ แล้วก็ ตัว พี เอส ทู นะครับ เดี๋ยวดูตรงนี้นะครับ กลุ่มที่สองนะครับ เครื่องสแกนรถบรรทุกรถอุตสาหกรรมตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องสแกนพวกนี้นะครับ เอ็กซ์ ทู พี เอส สอง หรือไม่ก็ เอ็กซ์ สี่สามหนึ่ง จี ดี เอส นะครับ นะครับ ก็จะมี G-Scan นี่เข้ามาร่วมด้วย เพราะว่ามีข้างในเนี่ยมีเมนูของ Hino กับ Isuzu ด้วย มี Mitsubishi Fuso ด้วยนะครับ นะฮะ ตัวนี้ก็จะ สามารถสแกน รถประเภทรถสิบล้อได้นะครับ จะอยู่ในกลุ่มที่สองนะครับ นะครับ ข้อสามนะครับ เครื่องสแกนรถที่ไม่วิ่งบนถนนนะฮะ ก็เป็น off way ก็เรียก off way ก็คือรถที่ไม่ต้องการถนน อย่างเช่นพวกรถขุด รถพวกนี้ไม่ได้วิ่งบนถนนปกตินะครับ อย่างเช่นรถขุดแคทเทอร์ปิล่าอะไรพวกนี้นะครับ รถโคมัตสุอะไรพวกนี้นะครับ ไม่ได้วิ่งอยู่บนถนนท้องถนนทั่วไปนะครับ ก็เรียกว่าไม่ต้องการถนนก็เรียก off way นะครับ ก็เครื่องสแกนตัวนี้จะเป็นเครื่องสแกนอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ที่ใช้งานได้ก็คือ F-Car นะครับ ในเว็บไซต์เรายังไม่ได้ลงนะครับ ถ้าลงก็จะอยู่ในกลุ่มที่หนึ่งกับกลุ่มที่สอง นะครับ สามารถดูได้ ในโอกาสถัดไปนะครับ ข้อที่สี่นะครับ เครื่องสแกนรถซูเปอร์คาร์อย่างเล่นอย่างเช่น Ferrari Lamborghini อะไรพวกนี้ ส่วนใหญ่นะครับจะไม่มีเครื่องมือที่ทำมาเขาเรียกว่า after market นะครับ จะไม่มีเครื่องมือพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องมือที่ลักษณะคล้ายๆกับเป็นของโชว์รูมเขาเลย นะครับ เป็นของแท้จากโรงงานผู้ผลิตโดยตรงนะฮะ ตัวนี้ก็มี ค่าตัวค่อนข้างแพงนะครับ มีระดับหลักล้านเหมือนกัน นะครับ แพงมากนะครับ หรืออาจจะมีตัวที่ Copy มาอยู่ในตลาด After Market ก็อาจจะมีเช่นกัน แต่ว่าการใช้งานหรือฟังก์ชันต่างๆเนี่ยก็ไม่ค่อยจะสมบูรณ์นะครับ นะจะใช้งานได้ค่อนข้างน้อยนะครับ ดังนั้นตัวนี้เนี่ยเรา เราก็จะไม่เน้นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ารถในตลาดเองก็มีน้อยนะครับนะ โอเคนะครับ ในนี้ในรูปแบบที่สองนะครับเครื่องสแกนประเภทของรถนะครับ ถัดมานะครับรูปแบบที่สามนะครับ การแบ่งเครื่องสแกนในรูปแบบที่สามนะเครื่องสแกนแบ่งตามการใช้งานนะครับนะ ก็จะมีนะครับเครื่องสแกน แบบสแกนเครื่องยนต์ได้อย่างเดียวนะครับ ก็อย่างเช่นในกลุ่มที่สี่ของเว็บไซต์เรานะครับ นะก็จะดับไฟรูปเครื่องยนต์ได้ได้อย่างเดียวนะครับ แต่โดยปกติรถยนต์ปัจจุบันเนี่ยเครื่องกับเกียร์จะอยู่ในกล่องเดียวกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เสมือนหนึ่งว่าสแกนระบบเกียร์ได้ด้วยนะครับ แต่ว่าอาจจะอ่านข้อมูลของเกียร์ไม่ได้นะอ่านได้แค่อ่านโค้ดลบโค้ดพวกนี้นะครับนะอันนี้ก็อยู่ในกลุ่มที่สแกนเครื่องยนต์ได้อย่างเดียวนะครับ ตัวเครื่องสแกนพวกนี้ราคาไม่สูงนะครับ ราคาจะค่อนข้างถูกนะครับ นะครับ ก็มีหลัก ห้าพัน กว่าบาทนะครับ ตัวพันกว่าบาทเองก็มีนะครับ แต่ว่าก็ทำงานฟังก์ชันอะไรต่างๆเนี่ยได้น้อยหน่อย นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกให้เหมาะสมกับ ความต้องการการใช้งานนะครับ หัวข้อที่สองนะครับ เครื่องสแกนแบบสี่ระบบนะครับ เป็นระบบหลักๆก็คือเครื่องยนต์นะครับ Airbag เอ บี เอส Gear Auto ซึ่ง Gear Auto มักอยู่ในระบบ อี ซี ยู ของเครื่องยนต์นะครับ ก็เครื่องสแกนเหล่านี้นะครับ ก็จะอยู่ในกลุ่มที่สามนั่นเองนะครับ อย่างเช่น Mini Solo Mini สี่สามหนึ่ง เอ็ม แปดศูนย์สอง นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับนะก็เป็นเครื่องสแกนที่อยู่ในกลุ่มที่สามนะครับ สแกนได้สี่ระบบหรือทุกระบบนะครับ ซึ่งก็มีให้ให้เลือกอยู่หลายตัว แล้วก็ ตัวเขาเองก็มีค่าตัวไม่สูงเท่าไหร่นะครับ อยู่ในหลักที่ไม่เกิน สองหมื่น นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับนะฮะ ข้อสามนะครับเป็นเครื่องสแกนทุกระบบก็อยู่ในกลุ่มที่สี่เช่นเดียวกันนะครับ ก็สามารถเคลียร์ไฟโชว์ ได้ทุกระบบในรถนะครับ อย่างเช่นเครื่องสแกน เอ็ม แปดศูนย์สาม หรือเครื่องสแกน วี จี พี ตรงนี้นะครับเป็นเครื่องสแกนที่สแกนได้ทุกระบบนะครับ อ่านโค้ดลบโค้ดแล้วก็ดู Data Stream หรือดูดูเรียลไทม์การทำงานของระบบต่างๆของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ เอ บี เอส Airbag นะครับ ไม่ใช่ ขออภัยนะครับ ไม่ใช่เฉพาะเครื่องยนต์อย่างเดียวนะครับ ที่ดูเรียลไทม์ได้ ในรถบางรุ่นก็อาจจะอาจจะดูเรียลไทม์ยังระบบอื่นๆได้ด้วยนะครับนะนี่คือเครื่องสแกนที่สแกนทุกระบบนะครับ อยู่ในกลุ่มที่ กลุ่มที่สามนะครับ ไม่ใช่กลุ่มที่สี่นะครับ ขออภัยนะครับ คือเครื่องสแกนที่อยู่ในกลุ่มที่สามตัวนี้นะครับ ตัวนี้สแกนได้ทุกระบบนะครับ ที่เขียนว่า all นะครับ all system คือทุกระบบนะครับ ตัวนี้ก็ทุกระบบนะครับ ถ้าสี่ระบบก็คือสี่ตัวนี้นะครับ นะก็มีอยู่ มีอยู่ประมาณ สี่ ตัวนะครับ ที่สแกนได้ทุกระบบนะครับ นะสังเกตจากตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ สี่ ตัวนะครับ มากกว่านั้นนะครับ ตัวนี้นะครับ ที่จะสแกนได้ทุกระบบนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ ข้อถัดมานะครับ คือเครื่องสแกนที่สแกนได้ทุกระบบเช่นกันนะครับ ก็คือเครื่องสแกนที่อยู่ในกลุ่มที่หนึ่ง นะครับ เป็นประเภท Super Scanner นะครับ ตัวนี้จะสแกนได้ ทุกระบบ นอกจากนี้นะครับ ก็ยังสามารถทำ Active Test ได้ อย่างเช่นการ เปิดปิดกระจกไฟฟ้านะครับ การสั่งตัดหัวฉีดนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันพิเศษอื่น อย่างเช่นการลงทะเบียนหัวฉีดนะครับ หรือการ Reset อี ซี ยู หรือการ Learning ตัวรอบเดินเบานะ Learning ลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ อะไรพวกนี้นะครับ นี่คือเครื่องสแกนที่ สแกนทุกระบบ แล้วก็มีฟังก์ชันพิเศษนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือเครื่องสแกนที่อยู่ในกลุ่มที่หนึ่ง นะครับ นะครับ คือเครื่องสแกนระดับโปรตรงนี้นะครับ ก็จะมีให้เลือกหลายตัว นะครับ ราคาเองก็ต้องมีนะครับ ระดับ สามหมื่น นะครับ อาจจะมีตัวถูกๆ ตัวนี้ก็มีนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับ แต่ว่าอาจจะทำงานลำบากนิดนึง เพราะว่าไม่มีคีย์บอร์ดนะครับ อาจจะต้องกดนู่นนี่นั่น อาจจะวุ่นวายนิดนึงนะครับ ส่วนตัวอื่นๆก็เป็นจอทัชสกรีนสัมผัสนะครับ ก็จะทำงานในลักษณะของอย่างเช่นการลงทะเบียนหัวฉีดอย่างนี้ก็จะง่ายขึ้นมานะครับ เพราะว่า มีเมนูมี ปุ่มกดที่เป็นหน้าจออยู่ที่หน้าจอนะครับ ก็จะใช้งานค่อนข้างสะดวกนิดนึงนะครับ ตัวที่ห้านะครับ ข้อที่ห้าคือเครื่องสแกนที่เจาะลึกเฉพาะยี่ห้อนะครับ ส่วนมากนะครับก็จะใช้งานร่วมกับคอมพิวเตอร์ เนื่องจากคอมพิวเตอร์เนี่ย สามารถลงโปรแกรมที่มีความสามารถสูงๆได้นะครับ เครื่องสแกนเหล่านี้ก็ก็เหมาะสมที่ใช้คอมพิวเตอร์ อย่างเช่นเครื่องวิเคราะห์เบนซ์นะครับ Star Diagnostic อะไรพวกนี้นะครับ หรือ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ หรือแม้กระทั่งรถญี่ปุ่นเอง ตอนนี้ปัจจุบันก็หันมาใช้ระบบวิเคราะห์แบบที่ใช้พื้นฐานคอมพิวเตอร์ นะครับ เนื่องจากมีความสามารถในการทำงานเนี่ยค่อนค่อนค่อนข้างดี แล้วก็ยืดหยุ่น แล้วก็สามารถ เอ่อเขาเรียกว่าแปลภาษาเนี่ยไปได้หลายภาษานะครับ เพราะว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยมี มีลักษณะเขาเรียกว่า โอ เอส นะครับ ที่ยืดหยุ่นรองรับสิ่งต่างๆได้ได้ค่อนข้างดีนะครับ รวมทั้งรวมทั้ง ซี พี ยู ที่ทำงานได้ค่อนข้างเร็วด้วยนะครับ นะครับ สรุปนะครับ โดยสรุปนะครับ ตรงนี้นะครับ เครื่องสแกน นะ ตรงนี้จะเป็นรูป เราเอารูปของ G-Scan สอง ขึ้นมานะครับ แต่ว่าเครื่องสแกนเนี่ยเราก็จะแบ่งมานะครับ คือเครื่องสแกน แบ่งตามการใช้งานตรงนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ตรงนี้จริงๆมีห้านะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ตรงนี้เราเขียนมาสี่ ก็คือเครื่องสแกนที่สแกนเครื่องยนต์ได้อย่างเดียว Engine เขียนผิดนะครับ Engine แล้วก็ เครื่องสแกนสแกนสี่ระบบ เครื่องสแกนทุกระบบ เครื่องสแกนทุกระบบ แล้วก็มีระบบฟังก์ชันพิเศษด้วยนะครับ ก็จะแบ่งเป็น อยู่ห้ากลุ่ม จริงๆแล้วมีห้ากลุ่มนะครับ ตรงนี้พลาดไปนิดนึงนะครับ นะ ก็มีลักษณะหน้าตาต่างๆนะครับ รูปแบบการใช้งานแตกต่างกันไปนะครับ ขึ้นอยู่กับว่า เรามีความต้องการที่จะใช้งานในลักษณะไหนนะครับทำการซ่อมรถรูปแบบไหนนะครับ ต้องเลือกให้เหมาะสมกับการใช้งาน นะครับ ลองนำไป พิจารณาดูนะครับ แล้วก็ท่านจะสามารถเลือก เครื่องสแกนใช้งานได้เหมาะสมกับตัวเรานะครับ ไม่แพงไกลไม่แพงเกินไปหรือไม่ถูกจนเกินไปนะครับ สกายเทคชอป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ